ฉากที่เจ้าพ่อจะยิงศศิน และแสนแก้วเอามีดจี้คอตัวเอง พี่ใจหายหมดเลยรู้ไหมฉากเนี้ย ได้ยินเสียงแบบค่อยๆเฉือนเงี้ย ใจไม่ดีเลยอ่ะ ทำไมทำหน้าเหมือนไม่เชื่อพี่
ดีนะ
เชื่อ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 
อ้าว ดีนะที่มีดมันไม่ค่อยคมมาก
ใช่ไหม
ใช่
เป็นห่วงไหม
ถ้ามีดคมนี่คือโอ้โห ก็ดูในเรื่องสิครับ ฉากนั้น
ใช่ ปกป้องสุดฤทธิ์เลยอ่ะ <laughs> อ่ะคำถามคือ เจ้าพ่อก่ำฟ้าใส่ แหวนอัญมณีอะไรในมือที่ถือปืน choice แรก ฝั่งเพิร์ลคือ ทับทิม choice ที่สองฝั่งพีคคือหยก เออหยกหรือทับทิมคะ
เฮ้ย
สังเกตแหวนเจ้าพ่อกันด้วยเหรอเนี่ย
เอ
สงสัยผมจะโดนตบบ่อย
อ
โดนหลังแหวนเหรอ
หลังแหวนบ่อย
และคำตอบที่ถูกต้องคือ ฮะ <laughs> ใส่หยกค่ะ อุ้ยเก่งมาก
ยอด
คุณคือผู้อยู่รอด